กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะไปดูการ์ตูนการเมืองอุ่นเครื่องก่อนฮะ
เริ่มที่แนวหน้าการ์ตูนกันก่อนนะคะหนึ่งช่องการ์ตูนค่ะ คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินสำนวนเนาะเป็นสำนวนหรือสุภาษิตคะ
ว่า
ลิงหลอกเจ้า
อ๋อ
นะคะเป็นภาพของการ์ตูนชุดนี้นะคะนี่หน้าศาลพระภูมินะคะ มีลิงตัวหนึ่งค่ะ โอ้โห แลบลิ้นปลิ้นตานะดูท่าทางร่าเริงมากค่ะ แล้วก็บอกว่า เจ๊กเจ๊กขออนุญาตกลับบ้านมาเลี้ยงหลานนะครับ ให้สมเป็นลิงหน่อย
แล้วลิงเนี่ยสังเกตลิงหน้าเหลี่ยม
<laughs> ลิงหน้าเหลี่ยม
สังเกตเห็น การ์ตูนคุณพจน์ลายเส้นวาดรูป
รายละเอียดมันต้องแบบนี้
ใช่ไหมลิงหน้าเหลี่ยมอะ
จะได้ระบุว่าเป็นตัวไหนไงคะ
ลิงหน้าเหลี่ยมลิ้นยาวด้วย
<laughs> ใช่
ผมกำลังดูว่าเอ๊ะลิ้นสองแฉกด้วยเปล่าไม่ใช่นะ
<laughs>
แต่ลิ้นยาวนะลิงหน้าเหลี่ยมฮะ
ใช่ ชัดสุดก็หน้าเหลี่ยม
เป็นลิงหลอกเจ้าแล้วตอนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นลิงแหกแผลกันด้วยนะเคยเห็นลิงเคยเห็นพวกลิงด้วยกันไหม
เป็น ยังไงคะ อ่าฮะ
นะ เวลาที่ลิงตัวหนึ่งมีแผลเนี่ยมันจะมาลุ
อ่าฮะ อ๋อ
มดู
แหวกหรือแหกพี่ใช้คำไหนพี่
แหกแผลเขา
แหกแผล
แหกดูไง
เปิดแผล
เปิดแผลดูลิงอ่ะ ดูเนี่ย แล้วมันก็ทำให้แผลขยายขยายขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อไม่หายสักที
ในหมู่ลิง
ค่ะ
นะตอนนี้ในหมู่ลิงขั้วเดียวกันเองอ่ะลิงแดงกับลิงส้มอ่ะก็กำลังแหกแผลกันเองตอนนี้ นะอันนี้แนวหน้าการ์ตูนนะ
ค่ะ